คำถามของผมมีอยู่ว่าเราจะมีวิธีการจัดการแนวคิดต่างๆที่ไม่เอาศาสนาได้อย่างไรที่มีให้เห็นอยู่ทั่วไปในปัจจุบันคุณจะมีวิธีจัดการกับแนวคิดต่างๆที่ไม่เอาศาสนาได้อย่างไรนั่นก็คือที่แยกคุณออกจากศาสนาใช่ครับและเราเองก็สามารถที่จะเห็นได้ว่าแนวคิดดังกล่าวนี้นั้นมันแพร่กระจายกันอยู่โดยทั่วไป เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งดังกล่าวนี้ เอ่อซึ่งก็คือแนวคิดต่างๆเราจะมีวิธีจัดการกับแนวคิดต่างๆที่ไม่เอาศาสนาได้อย่างไรใช่ไหมครับเอ่อใช่ครับนั่นคือคำถามที่ถามมาคุณผู้ชายได้ถามว่าคุณจะมีวิธีการจัดการกับแนวคิดต่างๆที่ไม่เอาศาสนาได้อย่างไรที่เข้ามาในความรู้สึกนึกคิดของคุณและนั่นมันก็เป็นสิ่งที่กวนใจคุณคุณรู้ไหมครับมีหลายสิ่งหลายอย่างคุณรู้มาที่คุณจะพบได้ในโลกนี้และในปัจจุบันนี้นั้นโลกทั้งใบนั้นเปรียบเหมือนเป็นหมู่บ้านโลกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่บนอินเทอร์เน็ตคุณค้น Google แล้วคุณก็จะได้รับคำตอบคุณค้น Google ดูนะครับทั้งของดีและของไม่ดีทั้งของดีและของไม่ดีมีหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการดาวะและก็มีสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างมากๆที่จะทำให้คุณออกห่างไปจากศาสนาได้เช่นเดียวกัน และสิ่งดังกล่าวนี้ก็คือปัญหาทั้งนี้ก็เพราะว่าโลกนั้นได้กลายเป็นหมู่บ้านโลกคุณเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตแล้วคุณก็จะพบหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้คุณออกห่างไปจากศาสนาของคุณ ดังนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณยึดมั่นอยู่กับศาสนาได้ก็คือคุณจะต้องทำให้ได้เลยว่าทุกๆวันนั้นคุณจะต้องอ่านกุรอาน เมื่อความคิดต่างๆเหล่านี้นั้นมากวนใจคุณและถ้าหากว่าคุณนั้นได้อ่านกุรอานพร้อมไปกับความหมายมันก็จะช่วยแก้ปัญหาส่วนใหญ่ของคุณได้ลองพยายามทำดูนะครับว่าให้คุณนั้นอย่างน้อยให้อ่านหนึ่งยุสต่อวันถ้าคุณมีความสามารถโดยอ่านความหมายไปด้วยดังนั้นแล้วในหนึ่งเดือนก็จะสามารถทบทวนความจำของคุณ และทำให้ได้ความสดใหม่กลับมาและคำตอบส่วนใหญ่ ที่จะใช้ตอบแนวคิดให้ละทิ้งศาสนาก็จะมีอยู่ในกุรอานมันมีอยู่ในกุรอานนะครับ ที่นี้ อันเนื่องจากว่าโลกเรานั้นตอนนี้ได้กลายเป็นหมู่บ้านโลกไปเสียแล้วคุณก็จะพบแนวคิดต่างๆมากมาย ที่มากวนใจ และเมื่อคุณมองไปที่โลกตะวันตกดูแล้วคุณก็จะพบเห็นได้ว่าพวกเขานั้นได้เปลี่ยนค่านิยมต่างๆในชีวิตของเขาไปเรื่อยและถ้าคนคนหนึ่งนั้นไม่ได้ยึดมั่นอยู่กับกุรอานแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่เขานั้นจะถูกเบี่ยงเบนออกไปเขานั้นไปที่ตะวันตกไปอเมริกาไปลอนดอนเพื่อไปหาความรู้ให้ตัวเอง และเขาก็ถูกชี้นำไปในทางที่ผิดมีโอกาสเป็นไปได้แบบนั้นสูงเลยครับเราเห็นได้จากมุสลิมหลายๆคน ที่ไปประเทศตะวันตก ผมไม่ได้บอกว่ามุสลิมทุกคนที่ไปจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าเป็นเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาถูกสั่งสอนมาในโรงเรียนในวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยการปะปนระหว่างเพศชายและเพศหญิงการอ้างเสรีภาพในการพูดโดยอ้างเรื่องการปลดปล่อยสตรีคุณรู้ไหมครับพวกเขานั้นกำลังพาคนให้ออกห่างไกลออกไปพวกเขานั้นพูดกันเกี่ยวกับสิทธิ์แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขานั้นกำลังทำให้สตรีนั้นเสื่อมทรามทางศีลธรรมต่างหากดังนั้นแล้วทางออกของปัญหาที่ดีที่สุด คุณผู้ชายครับก็คือว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องที่มันกวนใจคุณอยู่นะครับ คุณควรที่จะ ฟังบรรยายของนักดาอีที่ได้ให้ทางออกของปัญหาเอาไว้ในเรื่องที่คุณต้องการรู้ สิ่งหนึ่งก็คือให้คุณอ่านกุรอานประการที่สองก็คือนักดาอีบางคนที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง ประการที่สองก็คือนักดาอีบางคนที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง บางคนก็เรื่องศาสนาเปรียบเทียบบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์บางคนก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีดังนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าอะไรที่กำลังกวนใจคุณอยู่ทางออกของปัญหาหนึ่งก็คือให้คุณอ่านกุรอานประการที่สองก็คือให้คุณฟังบรรยายของเหล่าบรรดานักดาอีที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในเรื่องที่คุณต้องการรู้ หวังว่านั่นคุณได้ให้คำตอบแล้วนะครับคุณผู้ชาย